โอเค ก็ สวัสดีนะทุกท่านชาว9yinเนาะ วันนี้ ไม่รู้จะทำอะไร พามาลงจิตมาแล้วกันวันนี้ผมจะ ใช้ skill ฟันเป็ดในตำนาน ลงจิตมาร <laughs> ลงจิตมารขอบอกก่อนว่า จะเป็นต้องซื้อยาจากตะเก เพราะถ้า ไม่ซื้อตายแน่นอนไปไม่รอด ต้องซื้อตะเก ซื้อยาก่อน เพราะถ้าไม่ซื้อตายแน่นอน <laughs> ต้องซื้อ ซื้อ อัดยาไปก่อนเลย มา ตะแกรีบๆเข้า ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟันเข้าไป ขออนุญาตเคลียร์เจ้าตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้มันเคลียร์ยาก เคลียร์เราชอบ skill บูตึงเดี๋ยว ตอนเอฟเฟกต์มันหมดอ่ะมันจะ ปวดหัวแล้วเกิน ฟันเข้าไป กดจนมึงอีกนะฟันไอ้ skill ฟันเป็ดอ่ะ ฟันเข้าไปฟันเข้าไป ฟันเข้าไป เอาไม่เอาเบิกไม่เอา เบิกมันนานนานแล้วเบิกนานนะฟันเข้าไป skill ตัดเข้าไป ไปตายกันไม่รู้ไปสิ ผมชอบนะไอ้ดัชนีเนี่ย ที่ผมซื้อมาเล่นกับพ่ออย่างดัชนีอ่ะ เอาละไอ้ โอ้โหปูตึง ใจเย็นใจเย็น โอ้โห นี่อ่ะเจออาชาก็ อาชา อ้าว แล้วกดตัวผิดอีก โอ้โหเลือดเลือด skill ฟันเป็ดเนี่ย stack ถ้าจะให้มันแบบตีแรงๆเนี่ยเราต้องเก็บค่ายเนี่ย ความโกรธให้ได้มากๆมันถึงจะแรงเนาะ ที่เห็นมันขึ้น 8-9 พันเนี่ย ไม่ต้องตกใจนะมันเกิดจากยา มันเกิดจากยา ยาที่กินเข้าไปแล้วก็พวกที่เราเก็บของในจิตมาเนี่ย นะก็ มันถึงได้แรงปานนี้ <laughs> แต่ก็ ผมเชื่อว่ามีคนทำได้แรงกว่าผมนะ เพราะว่า ผม ถ้าตีข้างนอกเนี่ยติดคลิกน่าจะอยู่ประมาณ 3,000 เนาะประมาณ 3,000 ผมทำได้ประมาณนั้นแหละ 3,000 เนี่ย แต่บอกเลย skill เนี่ยมัน กดมึงอีกอะ <laughs> มันจะตีมันอยู่ท่าเดียวแหละ โอ้ก็ไม่ช่าง แต่ว่า มันดีอย่างหนึ่งมันเวลานั้นมันหลบ skill ง่าย ฟันก่อนฟันก่อน บอกก่อนนะมันไม่ใช่ skill ล็อกเป้านะ เป็น ตัดเข้าไปตัดเข้าไป รีเลือดนี่รีเลือดเข้าไป เต็ม เลือดเต็มหลอดไว้อุ่นใจ อุ่นใจที่สุดที่สุดเนี่ย ข้าไม่กลัวหรอกข้ามอมตะ อ่ะ ถึงข้าจะไม่ใช่สลาน ข้ามีฟันเป็ด ถ้าใครจะใช้ skill เนี้ยผมแนะนำให้จัด ไอ้ ชุด เนี่ยชุดไอ้อาวุธเนี่ยให้เป็นเซตเพิ่มความโกรธก็จะมี อันนี้2อันแล้วก็อันนี้อันหนึ่งก็จะเป็น3จัดไปเลย ยิ่งความโกรธมาก ยิ่งตีแรงพวกนี้ เนาะ กดไม่ขึ้นเลย อะไรนี่ ขอไปขอไป <coughs> เป็นหวัดคัดจมูกน้ำมูกไหล ความโกรธความโกรธข้าไม่มาแล้ว เฮ้ย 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 อะไร ไหนลูกวะ สงสัยจะ ลืมดูเลือดเกือบตาย ปล่อยให้ยืดเยื้อ อันนี้ไม่ได้ใส่ตำราดูดเลือดเลยนะ ก็เลยมันก็เลย ตี <laughs> ตีนานนาน มาสิ มาสิมาสิ ข้าไม่กลัวหรอก เดี๋ยวข้าจะรีเลือดให้ท่านดู ความโกรธไม่ขึ้นเลย เนี่ยแหละ เป็นไง เป็นไงเป็นไง โอ้ตั้งการไม่ทัน มีไอ้อะไร auto skill auto ไหม ปาดแล้ว โอ้โห โดนยับเลยก็จะตายก็งานนี้แหละ ไม่ได้ดูสกง skill เลย กดสิ เอฟเฟกต์ชุดช่วยไว้ เอฟเฟกต์ชุดช่วยชีวิตไว้ โอ้โหกดไม่ทัน กดไม่ทัน โดนระงับอีกก็ตายแน่ ดีนะ ไปไหนลูกอะ แต่โดนเอาไปแล้ว เป็นไง ไง กันตายได้ ผมบอกเลยว่ากันตายได้ ในลำดับหนึ่งนะ ขอให้มีค่าโทสะเนี่ยไอ้ skill เนี่ยชอบมาก ดูดเข้าไป มันก็ไม่ตายสักทีนะจิตบานเนี่ย ไป ไม่ตายสักที หมดเวลาอยู่แล้ว โอเคเรียบร้อย ยังโดนอีกเนาะ เอาเข้าไป ไม่กดละกัน ได้จุดหนึ่ง อ่ะก็ประมาณนี้ สำหรับฟันเป็ด ฟันเป็ดก็อาวุธผมเป็น ผมรีมานะก็เป็น หนามทะลวงวิญญาณ ทำไมชื่อ เอามันชื่ออย่างนั้นแหละเอาหนามทะลวงวิญญาณก็ทะลวงวิญญาณ ผมจะรีเป็น หมู่มารไล่ลำเนาะก็เป็น skill แรกเลย skill แรกแต่ว่ามันรีแล้ว หมดตังไปหลายบาท <laughs> รีมาได้2อันก็เอาไม่อยากรีแล้วปล่อยไว้ที่ไหนขี้เกียจ ก็ส่วนมากผมจะเนี่ยอันเนี้ย3ชิ้น ก็จะเป็นเซตโกดเพิ่มความโกรธเนาะใช่ไหม แม่นยำ อันไหนว่ากด <laughs> ผมกดผิดเลยว่าเนี่ย ความสร้างความแค้นจำนวนมากนะโทสะเพิ่มโทสะโอเคก็ประมาณนี้แหละไม่มีอะไรมากวันนี้ ชิวๆจิตมารชิวๆ เนาะ โอเคไปแล้ว จุจุ